ครับผม แน่แน่
อ๋อโอเค สวัสดีครับ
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 ครับผม
จะใส่แว่นทำไมครับ
ดีว่ายืนขึ้นแล้วแสงมันโดนตาครับผม
อ๋อ นึกว่า
เมื่อคืนนอนน้อยครับ
นอนน้อยนอนน้อยทำอะไรอยู่
<laughs> อะไรนะ
ทำอะไรอยู่เมื่อคืนนอนน้อย
ก็แกะเพลงนี่ไงมาเล่นงานนี้ไง
โอ้โหเป็นคนตั้งใจมากจริงๆ ถามว่าพี่รุจนอนน้อยหรือเปล่านอนน้อยกว่าแน่นอน
ทำไมครับ
แต่ว่าไม่ได้แกะเพลง <laughs> นั่งดูหนังอยู่ <laughs> เอาล่ะนะต้องบอกว่าจริงๆแล้ว นี่ขนาดว่าเป็นหวัดอยู่ใช่ไหม
ครับผม
ป่วยอยู่นะครับยังร้องดีขนาดนี้ร้องดีไหมครับ
ป่วย
ขอเสียงให้ดิวหน่อยครับแสดงความตั้งใจของน้องด้วยครับ โอเคสวัสดีครับเจอกันนะ
สวัสดีครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
เอา ยัง
<laughs> ร้องเพลงด้วยกันก่อน
ร้องเพลงด้วยกัน
ครับ
จริงๆแล้วก็เคยร้องด้วยกันมาแล้วครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
ที่ไหนนะตอนนั้นเราไปไหนนะ
ที่
ที่ไหนนะ ยโสธร
เขารู้ว่าผมตอบช้าไงผมจำไม่ได้ขอบคุณนะครับ
คือจริงๆดิวเป็นคนที่ร้องเพลงดีมากครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ดิวต้องแก้ไข
<laughs> คือ
หน้าตาดีเกินไปครับ ไอ้นี้ต้องแก้ไขนะเพราะว่ามันทำให้คนอื่นที่ทำงานด้วยเนี่ยลำบาก
โอ้พี่ ก็หน้าตาดีเหมือนกัน
ไม่ของพี่เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะหน้าตาดีแต่ว่าตอนนี้ เขาเรียกว่าสัตว์ปีกเนี่ยเยอะมากนะบนหน้านะบนหน้า
อ๋อเหรอ
ใช่ไหม ร้องเพลงดีกว่านะครับมีเพลงหนึ่งที่น้องดิวเขาอยากจะร้องนะแล้วก็อยากให้พี่รุจมาเป็นติ่งให้นะกับเพลงนี้
ร้องเพลงดีกว่าครับ ไม่ใช่ครับมาร้องด้วยกันครับเพราะว่าพี่เสียงหล่อมาก
อ๋อเหรอ โอ้โห
เมื่อก่อนตอนเดอะสตาร์4อ่ะใช่ไหม4 ใช่ไหม
ครับ ไม่ต้องพูดชื่อปีก็ได้ เอาปล่อยมันผ่านไปนะฮะเดอะสตาร์ปีพี่แล้วกัน
ปีพี่นะครับผมเชียร์พี่ครับ
ปีพี่ ขอบคุณมากครับ
ผมโบสด้วยนะ
โหวตไปกี่ครั้ง
ผมให้เพื่อนผมโบสให้
คือถ้าโหวตไปคือถ้ากดโหวตเองเนี่ยหนึ่งครั้งพี่ก็ไม่ว่านะอันนี้ใช้เงินเพื่อนด้วย
เรากดของเพื่อนอะไรอย่างนี้ครับผม
อ๋อคือเหมือนแบบโทรศัพท์เพื่อนวางอยู่แล้วก็ไปแอบกด
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
บอกว่าพี่คนนี้
โอ้ขอบคุณมากครับ
คือ ก็งั้นนะครับ เราเล่นเราเล่น
สรุปมันควรจะ
เราเล่นเราเล่น
เชื่อมันดีไหมเอาล่ะร้องเพลงกันดีกว่านะครับเพลงนี้เป็นเพลง ของวงร็อกวงหนึ่งนะครับเป็นเพลงประกอบละครด้วยหลายๆคนที่เคยดูละครชอบดูละครน่าจะร้องได้นะครับมา เราให้โอกาสดิวร้องก่อนเลย
ขอเสียงคนมีตังค์หน่อยเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยว
ใครยังไม่มีตังค์ก็ขอให้มีตังค์เด้อ
คนมีตังค์
เหนื่อยที่ต้องแสดงแกล้งทำเป็นไม่สนใจ ทำเป็นไม่รักเธอ ในทุกครั้งที่เจอกัน เหนื่อยที่ต้องแสดงแกล้งทำว่าใจของฉัน ไม่ต้องรู้สึกกับเธอ สักนิดเลย ทั้งที่ในใจฉัน ไมันมีแต่ความหวั่นไหว และทั้งที่ในหัวใจ มันมีแต่เธอคนเดียว I love you ยิ่งคิดยิ่งเหมือนว่าในหัวใจมีเธอเข้ามาอยู่กลางหัวใจฉัน เจ็บ ที่ฉันยิ่งคิดยิ่งลืมเธอไปยิ่งทรมานจิตใจทุกครั้ง ฉันไม่เหลือทางที่จะไป
บอกแล้วเรามาเป็นติ่งเราไม่ร้อง
อยากจะหมุน ขอเสียงพี่รุ่นเลยครับ ไปให้เป็นเหมือนก่อน ตอนที่ทั้งสองเรา ยังไม่ได้เจอกัน
ดูมือหน่อยดูมือหน่อยแล้ว
คือวันนี้จะทำให้ใจข้างในของฉัน
ขอดูมือหน่อยครับ
ไม่ต้องรู้สึกกับเธอ สักนิดเลยมาเพราะว่าในตอนนี้ มันมีแต่ความหวั่นไหว และข้างใน
ระวังมือโดนหน้าด้วยนะ
หัวใจ มันมีแต่เธอคนเดียว หยุดรักครั้งนี้ต้องทำยังไงยิ่งคิดยิ่งเหมือนว่าในหัวใจมีเธอเข้ามาอยู่กลางหัวใจฉัน เจ็บที่ฉันยิ่งคิดยิ่งลืมเธอไปยิ่งทรมานจิตใจทุกครั้งฉันไม่เหลือทาง ที่จะไป
เดี๋ยวเราร้องพร้อมกันสักท่อนหนึ่งดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราจะได้เทสด้วยว่าคนฟังเนี่ย ร้องไปกับเราด้วยหรือเปล่า เอาใครพร้อมบ้างครับยกมือขึ้นหน่อยได้ไหมฮะ เฮ้ยแสดงว่ายังไม่พร้อมกันไม่เท่าไหร่ เอาใครร้องขอให้มีแฟนหน้าตาเหมือนดิว
One, two, three หยุดรักครั้งนี้ต้องทำยังไงยิ่งคิดยิ่งเหมือนว่าในหัวใจ
ฝั่งนี้อย่าแพ้เขา
หัวใจฉัน เจ็บที่ฉันยิ่งคิดยิ่งลืมเธอไปยิ่งทรมานจิตใจทุกครั้งฉันไม่เหลือทางที่จะไป สุดท้ายฉันนั้นต้องทำยังไงยิ่งลืมเธอไปยิ่งเจ็บทุกครั้ง หรือต้องรักเธอ ตลอดไป ตลอดกา
โอ้โห คือเรารู้สึกได้เลยว่าถึงแม้ว่าดิวจะใส่แว่นอยู่แต่ดิวสายตาเนี่ยนะฮะชัดเจนมากโดยเฉพาะแฟนคลับที่อยู่ข้างหน้านี่นะ
ทำไมครับ
ครับนี่วัยรุ่นใช่ไหมฮะ อายุเท่าไหร่ครับที่ถือป้ายไฟเนี่ยนะฮะ
อย่าถามอายุเลยนะ
เฮ้ย ปกติพี่รุจไปงานเนี่ยนะฮะเห็นหน้าแฟนคลับพี่รุจหรือยัง
ทำไม ในใครแฟนคลับพี่รุจบ้างครับผมยกมือหน่อย
แฟนคลับพี่รุจยกมือหน่อยครับ เห็นไหมสังเกตจากแก๊งนั้นนะฮะรวมกันนี้ประมาณสัก35
นี่
ล้านปีได้
โอ้โห
สมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ได้พอดีนะฮะ
นะครับ
ล้อเล่นนะ
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
โอเค ขอบคุณน้องดิวมากครับเดี๋ยวเราจะมีร้องรวมกันอีกนะครับเพราะฉะนั้นแฟนคลับดิวอย่าเพิ่งกลับนะอยู่ด้วยกันก่อนนะครับอ่ะหนึ่งเพลงนะครับเขาบอกว่าไม่พูดนานเพราะว่าวันนี้ทุกคนอยากฟังเพลงนะครับหนึ่งเพลงที่หลายๆคนน่าจะรู้จักครับเพลงนี้มา